ลูกค้าคือเรา เราคือลูกค้า จาก 10 กว่าปีที่ผมได้คลุกคลี อยู่กับร้านอิ่มปลาเผามา ผมก็ได้ร่วม รับรู้ถึงอุดมการณ์จุดเริ่มต้นของการตั้งอิ่มปลาเผาขึ้นมาตั้งแต่แรกว่าอิ่มปลาเผา จะต้องขายอาหารที่มีคุณภาพและในราคาที่ประหยัดเป็นธรรมต่อผู้บริโภคจะไม่มีการเอารัดเอาเปรียบ เพราะถือว่าใจเขาใจเรา เพราะทุกมื้อที่เขามาทานจะต้องได้คุณภาพและเวลาที่เขาจ่ายสตางค์ทีเขาจะได้ไม่ทุกข์ยากลำบากเดือดร้อนจนเกินไป นี่คือคอนเซ็ปต์ พอเราเข้มแข็งสามารถยืนได้ด้วยลำแข้งตัวเองแล้ว จุดหนึ่งที่เราอยาก นำเสนออยากจะทำ ตั้งแต่ต้นเลยก็คือเราอยากคืนกำไรให้สังคม แล้วเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ลูกค้าที่มาใช้บริการเรา เราก็เก็บจากส่วนนี้ไปเป็นกำไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยเพื่อไปสมทบต่อยอดสร้างตัวนี้ขึ้นมา ก็คือทำเพื่อบุคคลที่ถูกหนึ่งด้อยโอกาสถูกทอดทิ้ง คนแก่คนชราที่ไม่มีลูกหลานดูแล ตรงนี้เราเลยเห็นว่าคนกลุ่มนี้มีมาก เริ่มมากขึ้นเรื่อยๆในสังคม เพราะนั้นเราก็เลยคิดว่าเอาละตรงนี้เราคิดว่าเราได้มาจากสังคม เราจะคืนกำไรไปสู่สังคมอีกรอบหนึ่งก็คือ เราก็เลยตั้งตรงนี้ขึ้นมา จน ตอนนี้จะเรียกได้ว่าเสร็จสมบูรณ์ เกือบ 100% แล้ว เหลือแต่ดำเนินการที่จะเข้าไปทำให้เป็นรูปธรรมที่ชัดเจน แล้วก็เราได้ทำแล้วตอนนี้ เพราะนั้นทุกคนที่เข้ามาใช้บริการตรงนี้ ถือว่ามีส่วน ร่วมช่วยกัน ได้คืนกำไรสู่สังคม ทุกคนได้บุญได้กุศลด้วยกันครับ ในฐานะอิ่มปลาเผาหรือใน อิ่มปลาเผากรุ๊ป นะครับ ก็ขอขอบคุณ กรมการท่องเที่ยว กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ที่ได้เห็น คุณค่าในโภชนาการของทางร้านอิ่มปลาเผา ขอขอบคุณจริงๆครับ
ขอบันทึกไว้ว่าสวนอาหารอิ่มปลาเผา สาขาชัยพฤกษ์ได้รับการรับรองมาตรฐานบริการอาหารเพื่อการท่องเที่ยว ตามมาตรฐานการท่องเที่ยวไทย กรมการท่องเที่ยว พัฒนาการท่องเที่ยวไทยให้ยั่งยืน